สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ วันนี้มาพบกับผม Beamza203 กับรายการ MunGamer มัน for everything นะฮะ ก็วันนี้ก็มาพบกับอ่า Terraria Boss Fight กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่อ่าผ่านโหมด hard กันไปแล้วนะฮะ กับ อ่าโหมด hard เออพูดอีกครั้งหนึ่งนะ โหมด hard ก็ อ่า มีคนโพสต์เหมือนเดิมว่าอยากเล่นด้วย ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าผมไม่ให้ใครเล่นนั่นเองนะครับโอ้ย
จริงครับจริง
นะครับ วันนี้ก็มาพบกับอ่า member หลายคนเลยก็แขกรับเชิญก็คือคุณบอสนั่นเอง ซึ่งเขาพูดไม่ได้ บ้านเขาสาธารณะนั่นเองครับ ก็มีคุณก้องกับคุณเบตานที่เป็น member นะครับผม
สวัสดีครับ
<sighs> เหนื่อยก็จะได้พูดทีนะฮะ
คุณก้องก็พูดไม่ได้
ครับไมค์เขาหูฟังเขาเพิ่งพังไปไม่นานนั่นเองนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ของ MunGamer มากเลยนะครับ
ไม่นานนี้คือไม่เร็ว
อันนั้นก็แค่เป็นอ่าเป็นเรื่องธรรมดาเฉยครับ เรามาพูดถึงบอส อ่าที่เราจะพูดดีกว่านะครับ <sighs> กว่าจะได้พูดอีก
เลยนะครับแหม
อืมบอสที่เราจะสู้เนี่ยมันไม่ใช่บอสนะฮะ มันไม่ใช่บอส จะเชิงว่าเป็นมอนก็ก็พูดได้ แต่ว่าถ้าพูดเป็นบอสก็ ก็พูดได้เหมือนกันนะครับ ก็คืออ่าบอสที่ชื่อว่า Wyvern นั่นเอง Wyvern เป็นอ่า มังกรตัวสีขาว ซึ่งจะเจอได้ทางด้านบนนะ อ่าเป็น mini boss นั่นเองครับ ซึ่งอ่าจะเรียกว่า mini boss ผมคือถ้า บอสบอสไอ้มอนธรรมดาเนี่ยที่มีอ่าเลือดเกินเลือดมากกว่าบอสใน โหมด normal ผมก็จะเรียกว่า mini boss ตลอดนะฮะ ซึ่งเขาไปรอด้านบนกันแล้วนะครับ ผมก็จะขึ้นไปนะฮะ
เอ้ยเดี๋ยวดิผมยังอยู่ล่างๆอยู่เลย
ซึ่งอ่ามอนมอนเอ้ยไม่ใช่บอสตัวนี้มีเลือด สี่พัน นะฮะ อ่า การโจมตีก็คือ หัว
ไล่ตูด
ยี่สิบตัวสิบ เอ้ยไม่ใช่หัว เก้าสิบ หรือเปล่าประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลไว้ตรงมุมขวาล่างนะครับ ซึ่งไอ้ลูกแก้วที่ผมอ้าวเฮ้ยตัวอะไรตรงไปวะ ช่างมันเถอะนะครับ เราขึ้นมาด้านบนเราก็จะเจอ Wyvern นะฮะ ซึ่งเอาเฮ้ย คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
ไปครับไวเวิร์น อ้าวกอบลิน
<laughs> คุณมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
ผมสั่งเขากลับบ้านแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับบ้านเอง
บุ๊กวอสเล
บูทวอล์กสเลนนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา
เพื่อใหม่แล้ว เอาไงครับผมจะไปล่อแล้วนะครับ
ตอนมันตอนนี้คือเราต้องรอให้ Wyvern มานะ มันจะมาค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะ
เดี๋ยวผมไปล่อเอง
มาเลยครับ เราต้องเราต้องรอหน่อยนะฮะว่าบอสนี้เราไม่สามารถเรียกได้นะ คือมันจะมาเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันก็จะ drop อ่า อะไรวะ Soul of Flight
กับไลท์ป่ะไลท์ไม่ออก
เออ Light น่าจะไม่นะฮะ
เออน่าจะไฟท์อย่างเดียวนะครับ
Flight Flight ครับ คือเป็น soul เป็นอ่าจิตวิญญาณแห่งการบินนั่นเอง คือถ้าถ้าเราได้เยอะๆเนี่ย เราก็จะสามารถไปค้าเป็นปีก มาแล้วครับ มาแล้วครับเยี่ยม
นะครับผมยังไม่เห็นเลย
ผมลากมาแล้วครับ เออเออ ซึ่งถ้าคุณไปล่อมันมากๆเนี่ย บางทีมันจะออกมามากกว่าหนึ่งตัวด้วยนะ แล้วไม่ให้คุณพักเลยจริงๆนะครับ มันมันตีแต่กูอ่ะ ชิบหายแล้วเลือด
ก็คุณเป็นคนล่ออะ
ขอโทษครับ มันมันแม่นมาก มันแม่นมาก เดี๋ยว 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 อุ้ยแหลกทำไมตอนนี้ โอ้ my god อ่าคุณก็สาดกันไปอย่างกับอ่าไม่ได้ <laughs> อย่างกับเจอตัวตัวส้นตีนครั้งแรกนะครับ
ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะผมต้องใช้บูมเมอแรงเข้าต่อบูมเมอแรงเข้าต่อ
เย้เย้
แหลกจริงแหลกจริงครับ
แหลก
ยืนยัน
แหลกจริงอะไรจริงนะ ผมไม่ผมไม่รู้ว่าผมได้ยินแบบนี้หรือเปล่านะครับ คุณก้องนี่ไม่ค่อนข้างจะแย่พอสมควรนะว่าหูฟังเพิ่งพังนะ
เฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวเองแปดร้อยหรือแปดพันกว่าไอ้ยทุย
แปดพันไม่ใช่แล้วเลือดสองร้อยแล้ว สองร้อยครับสองร้อยครับลงไปไหนครับเนี่ยโอ้
<laughs>
my เฮ้ยเออ
หาย ไปแล้วครับหนึ่งคน
ไปแล้วครับโอ้โหผมก็เก็บอ้าว
อ้าว
ได้อะไรครับ
เยี่ยม
นะครับ
ตายยังไม่ทันทำอะไรเลย
ก็จะได้ Soul of Soul of อะไรครับผมไม่มั่นใจ
ไฟครับ
Soul of Flight หรือว่า Soul of Sight ครับ ปึ๊บอ่า Soul of Flight เจ็ดอันนะครับซึ่งจะ drop เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมโยนกลับก่อนนี่ สภาพก็คือมันจะลอยได้แบบนี้นะครับ ซึ่งประมาณยี่สิบอันมั้งถึงยี่สิบอันถึงสามสิบอันเนี่ยจะไป craft เป็นปีกได้นั่นเองครับ เป็น mini mod ที่สามารถมาเรื่อยๆนะฮะ
ยี่สิบ อัน ได้ยี่ ใช้สิบอันหรือยี่สิบ
ไม่มั่นใจ
เยี่ยมแล้วมันจะ
เยี่ยม เฟอร์บี้เอ้ยไม่ใช่ ฮาปี้ครับไม่ใช่เฟอร์บี้
อาปี้
I'm just kidding I'm just kidding bro ซึ่งเรารอเนี่ยถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้อีกมันก็จะมาอีกนะขึ้นอยู่กับ
อีกสักพักหนึ่ง
คนที่ไปคน target ที่มันจะเจอนั่นไงครับมันเจอผมอีกแล้วครับ no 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 แม่งเอ้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย กูฆ่า Wall of Fate แล้วนะเว้ยไม่ใช่ The Wall นะครับผมพูดผิดนะครับ อ่า I'm I'm just kidding เอ้ยเชี่ยมันเปลี่ยนเป็นโดนแดดแล้วก็แฮงอีกแล้ว
เจอ
<laughs>
เฮ้ยอย่างงี้ก็ฆ่ายากดีวะ
ลืมบอกไปนะครับโอ้โห ผมลืมบอกไปเลยนิดนึงนะนิดนึง ก็คือ มอนตัวเนี้ยเห็นผมเล่น เห็นผมฆ่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ย คือมันฆ่า อ่า มันเจอได้ทุกเวลานะครับ ทุกเวลาทุกนาทีนะฮะ ก็คือเจอได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ
กล้องได้ของไหม
เฮ้ย
ได้
โอ้โห
ไหนอะอยู่ไหนวะไม่เห็นเจอเลย
เฮียกูหลอนเฮียเอ้ย มาอีกตัวหนึ่งแม่ง
จอยปาร์ตี้ครับผมจะได้เห็น
ยืนตกไปเชียร์
ครับ เนอะเนอะเนอะเออเนอะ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  I'm going I I don't want to die นะ
โอ้โหแม่งมานี่เลย
กูไม่อยากตายเออ
ไม่ทันแล้วครับ
ผม
ไม่มี
เอ้คุณไปได้มุมแมลงไฟตอนไหนครับ
เอา
ได้นานแล้ว
ครับอะไรนะครับผมทำเองครับ
โอ้ยคนหล่อมากครับ
โอ้ยจะตายแล้ว
ผมไม่เคยเห็นเลยอะตั้งแต่ที่สร้างไอ้ที่เล่นเกมนี้มานะครับ
เดี๋ยวครับทุกคนใจเย็นมีสมาธิในการสู้ครับ
บอสตัวต่อไปที่เอ่อที่เราจะสู้เนี่ย ก็จะเป็นบอสที่ชื่อว่า King Slime นั่นเองนะครับ เป็นเหมือน
เราจะเจอไม่ใช่ปี
อืม เอ้า
โอ้
รีบเนาะฟัก
เอาใครใครเตะ
เอาเป็นว่าเราจะเจอ King Slime ต่อใน part ต่อไปนั่นเองครับ
อยู่ไม่ได้อะ
ฝากกดไลค์ Subscribe อ่า นะครับ ทั้ง Channel ของคุณก้อง Channel ของคุณใบตาลนะครับ ไปดูกันได้ครับ Spider-Man ภาคสองนะครับ น้อยคนนะครับที่จะ cast ให้เราได้ดูกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ไปดูกันได้นะฮะ แล้วก็ของคุณก้องครับ Inazuma Eleven นะครับ ไม่ต้องพูดหรอว่าเขาคนดูเยอะเหรอครับ ผมไม่พูดนะฮะ โอเค
<laughs> แอบน้อยใจ
แล้วก็อ่า ต่อเล่นครับ ไปดูกันได้นะ แล้วก็ Don't Starve ที่เขากำลังจะทำในอีกไม่นานครับ รอไปเถอะครับรอ
หรือเปล่า
Don't Starve มันไม่นานครับ คุณไม่ต้องไปเร่งเขาครับ บอกตามตรงเลยคุณอย่าไปเร่งครับ ไม่งั้นเขาจะไม่ทำนะฮะเออ
เขาว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็ทำเองครับ
ถ้าเขาว่างเขาก็ทำเองนะ ช่วงนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วนะครับ
ไม่ได้รับ โอ้
โอเคนะฮะ แล้วก็อ่าขอบคุณคุณบอสณขนาดในในไปใน
ขนาดอยู่
เอ่อตอนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ
ปล่อยให้ผม
ผม เออ
โดน
ใช่ นะครับ เฮ้ย กูน่าจะไปพูดดีเจนะฮะ โอเค มาพบกันใหม่กับ part ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
Not the bad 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 กูยังไม่อยากตายนะเว้ย โอเค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณก็หยุดยิงนะครับ คุณบอส